มันยังไง
คนอวดผีพุธนี้
เอ๊ะเหมือนเห็นอะไร
ไม่มีตาฝาด
เหมือนเห็นอะไรแวบ
ตาฝาดโถ่เอ้ย
ๆจริงๆเอ้ย
อู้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 ไม่ใช่อู้อู้
โอ้ โห วิ่งวิ่ง
ล่าท้าผี
สวัสดีครับทุกท่านนะฮะนี่คือรายการ Dark Never Gameplay นะครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกม Slender Man Shadow กับแมปล่าสุดที่ชื่อว่า Prisons นะครับ ที่แปลว่าคุก คุกร้างด้วย
ไม่คุกสะอาดเลย
ตึงโป๊ะ
เงียบเงียบเลย
เงียบเงียบเลย เออ รอโลโก้มันขึ้นก่อน น่าจะรอโลโก้มันขึ้นก่อนแล้วค่อยพูดชื่อ นี่โหโหลดนานจิ๊บเป้งเลยครั้งแรก
นานนานจุง
ในสกายเห็นไหมครับ
เห็นสิครับ
แน่ใจครับ
ชัดครับ
อย่าลดจอสิครับอย่าลดจอนะครับ
เห็น เห็นครับ
มาแล้วมาแล้ว
เห็นเห็นขนาดแปดร้อยคูณหกร้อย
มาแล้ว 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 คุณเห็นในแปดร้อยคูณหกร้อย ส่วนของผมเห็นใน สิบหกต่อเก้า Full เอช ดี มาแล้ว มาแล้ว
ฟูฟูสกรีน
Full Screen นั่นแหละ เห็นชัดระระบบ Full Screen Prisons หรือ Prison วะ
โอ้โหอยู่บ้านคนเดียวด้วยนะเนี่ย
ใช่ อยู่บ้านคนเดียวด้วย ไอสัตว์ ชะตากรรมเดียวกันอะ หาแปดรูปภาพ
เฮ้ยมีหลอดไฟด้วย
มีไฟด้วยเชดโอ้โหแชป
เอ๊ะไอ้สัตว์มันยังมีไฟ
แชป แชปแชป
ยังยังเหลือไฟให้
แชป ทำไมเดินช้าจังวะ
แล้วเนี่ยอะไร
โอ้เดินช้า
เฮ้ยอย่าหันมากเลย <laughs> อย่าหันมากเลย หาแปดภาพเหรอ
แปดรูปภาพฟึบ ฟึบ ถ้าตายตอนแรกนี่โอ้โห ถือว่ากากมาก
นะ ปุ๊บ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ เฮ้ยมีหลอดไฟเอ้ยมีไฟฉายตกด้วย เก็บได้ป่าวะ
ฮะ เออภาพไอ้นี่ละ
ภาพแม่งสวยขึ้นนะ
อืม มีรูด้วย
เห็นชัดใช่ไหมตอนนี้อยู่ไหน
เห็น ชัดเนี่ยเจอไฟฉาย
ทุย
ก้อนเหลือง ไฟฉายก้อนเหลือง
นี่มึงพับอยู่ใช่ไหมเนี่ยสกายอะ
ไม่ได้พับ
อย่ามาเกรียนไอ้สัตว์
อันเนี้ยเดินมาในกรงออกกรงแล้ว เจอโถส้วมด้วย
เหงื่อแตก เฮ้ย ตอนแรกๆมันไม่มีอะไรหรอก แต่พอมันมีปุ๊บมันมีเลย
พอไม่มีมันก็ไม่มี
อืม ทำไมกูต้องมาเล่นเต็มจอคนเดียวด้วยวะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยแก้ระบบ
เฮ้ยนั่นน่ะเออ
แก้ระบบไฟ มันในมันในนี้ระบบไฟโห
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เออ ไม่รูปไม่หายากจังวะ อยากจะรู้จริงๆมันคือรูปอะไรเฮ้ยทำไมแม่งสว่างขึ้นเองวะ
หึ
เดี๋ยวหันไปฟึบ
ไฟฉายไง
เซอร์ไพรส์เลยหันไปฟึบเซอร์ไพรส์เลย
มีไฟฉายตกด้วย
เซอร์ไพรส์
มีไฟฉายตกแสดงว่ามีคนเคยมา
ใช่รู้สึกว่าที่มันตกเพราะว่ามันทำอะไรอ่ะ
ไฟฉายแบบที่เราถือเปล่า
อืมเฮ้ยนายเก็บไฟฉายตกให้หน่อยสิแล้วก็
โดนโดนตุยหลัง
ใครก็ไม่รู้ มันจะหายากจังเบย หายากจังเบย
เฮ้ยอย่าเข้ามาในห้องมืดดิ
มีอะไรกลัวอะไรแผ่นแรกยังไม่ได้เลยถ้าตายตอนแรกนะโอ้โหกูยอมเลยวิ่งรอบสนามร้อยรอบอุ้ยอะไรวะ
<laughs>
ถ้าตายโดยที่ยังไม่ได้แผ่นแรกอะ มันเป็นการมันเป็นการตายที่บัดซบมาก
อนาถ
นี่กูเดินมา ร้อยเจ็ดญาติน้ำนี่ไม่เจออะไรเลย
ทำไมเงียบจัง
เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย โอ้โหกำลังลุ้นเลย แม่งเข้าไปในห้องเจออะไร
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะภาษาญี่ปุ่น
อย่าเฮ้ยอะไร
เฮ้ยภาษาญี่ปุ่นคิมูจิ
ใช่
คิมูจิ อิไต
โอ้โหอ่านอ่านได้แค่แค่สองคำใช่ไหม
อิไตเน
ภาษาญี่ปุ่นอ่านได้สองคำ
อิไตเน เหี้ยไอสัตว์ทำไมแม่งมืดขึ้นเรื่อยๆวะมาผิดทางหรือเปล่า
นั่นสิ
ทำแบบนี้มันเจ็บจุงเบย เฮ้ยไปเปล่าไปเปล่า อ้าว
ไป
ลูกผู้ชาย
ไป ไป
เฮ้ยอะไรขาว
บ้านะ
ๆอย่าเดินอย่าอย่าหันนะเดินอย่าหัน
โอ้ตกใจแอร์
กูบอก อ๋อช่างแอร์ เฮ้ยเดินมาเดินมาแล้วหรือเปล่าวะตรงเนี้ยที่มีระบบไฟ
ยัง
เอ้ยมันยังไง
เอ้ยเหมือนเห็นอะไร
ไม่มีตาฝาด
เหมือนเห็นอะไรแวบ
ตาฝาดโถ่เอ้ย
ๆจริงๆเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อู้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 ไม่ใช่อู้อู้
โอ้ โห วิ่งวิ่ง
โอ้
วิ่งโอ้โห
วาตาชิวาตาชิอิไตเอ
กูบอกแล้วเห็นอะไรแวบ
เยี่ยมเยี่ยม
ๆเห็นไหม ไม่เชื่อผม
เฮียนึกว่าทางตันเนี่ยสัตว์ถ้าทางตันเนี่ยกูยอมละกูอัลติเนต
ตายตายตั้งแต่แผ่นแรก
เอฟ สี่
แผ่นแรกยังไม่ได้ตายก่อนแล้ว
อัลติเนตเอฟสี่เลยเฮีย เอาเฮียทางตัน
ช่วยคน อ่ะบัตรไลแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรูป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 
ไหน
เย็ด ได้แผ่นแรกแล้วโหเดี๋ยวขี้ทีดิปวดขี้
โอ้โห บรรลุบรรลุเลยแผ่นแรก
เออ กูไม่ต้องวิ่งรอบสนามร้อยรอบอะประชดมัน
ได้แผ่นแรกแล้วไม่ต้องวิ่งวิ่งรอบแล้ว
แค่แค่เมื่อกี้ก็เกือบแล้วแบบเดินจุดดีๆปุ๊บเฮ้ยทำไมจอเป็นซ่า สงสัยกูกินสไปซ์
อืมไม่ไม่อัปเดตการ์ดจอนะ
ทำไมอะ มึงจะให้อัปเดตเป็น เอช ดี Series เจ็ดพันเจ็ดแล้วไงสัตว์เห็น Slenderman แบบโอ้โหมาตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง
สามดี สามดี
เห็นทะลุจอสัตว์
ใส่แว่น
อุ้ยอะไรวะ เหี้ยไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์แย่เม็ด นี่แค่แผ่นแรกนะเว้ยมึงใจดีหน่อยสิ
เออ
มึงก็จะใกล้ Halloween แล้วมึงจะได้ออกมาเดินเพี้ยนพล่านแล้ว
เอออีกเจ็ดแผ่นนะไปทางนี้มันที่เดิม
เจ็ด กูอ้อมเฉยๆเมื่อกี้ Slender Man มันจะตุ๋ยหลังกู
อ๋อ
มันจะแกล้งอะตบไฟฉายที่มือกูอะ บอกเฮ้ยนายเก็บให้หน่อยสิ
เก็บหน่อยสิ
สักพักเราก็เออทำแบบนี้มันเจ็บจุงเบย ทำไมอยู่ดีๆกู
ส สเลสเลนเดอร์แมนเป็นสัตว์กินไฟฉาย
ทำไมทำไมอยู่ ทั้งทั้งที่อากาศอากาศแม่งร้อนนะ ทำไมกูเหงื่อออก <laughs> เออ
เปิดพัดลมดิ
เฮ้ยมันแม่งซ่าวะ
โอ้เยสได้แล้วอะไรซ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเห็นไหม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 อะไรซ่าซ่า
ๆโอ้โห
มึงเห็นไหม ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เว้ยเราต้องเก็บให้ได้
เฮ้ยโอ้โห ใช้อะไรวะเก็บเก็บแล้ววิ่งอ่ะเออเก็บแล้ววิ่ง
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไปแล้วไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้ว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 เออวิ่งวิ่ง ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วอ้อมอ้อมอ้อม
มันวิ่งได้ปะ
ไม่รู้
ลองดิกดมั่วๆเด้อ
โอ้โหนี่ก็ต้องมาอ้อมใต้นี้อีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย <coughs> วิ่งได้กดชิปอ่ะวิ่งได้เห็นปะล่ะวิ่งได้
เออมันมีเหนื่อยปะ
มีดิ
<coughs>
นั่นแหละปัญหา เฮ้ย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 ไม่อยู่บ้านคนเดียวแล้วโอ้เยส
ใครมา
พ่อมา
อ๋อ
สบาย สบาย
สบาย เดี๋ยวพ่อพ่อบอกเดี๋ยววันนี้กลับดึก
กับดึกทุย
แวะแวะมาเอาของ
ทุยแวะไปเก็บสบู่
แวะมาเอาของ
ตรงนี้ก็ผ่านมาแล้วเนี่ยว่ะกลับเรือ
อย่าถอยหลังนะ อย่าหันหลัง เดินถอยหลังอ่ะ
อย่าไฟฉายตกแล้ว
เพื่อ
จอดำ ไฟฉายตกแล้วจอดำ
โดนตุยไฟฉาย
แค่สองแผ่นเองเหรอ
บอกบอกแล้วให้ออกไป
ออกก็ออกวะ